สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมี โตโยต้า Yaris มาแนะนำหนึ่งคันนะครับผม เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับผม เป็นแฮชแบ็กนะ แปดสิบหก แรงม้านะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ นี่นะ รถที่เขาแย่งกันอุตลุดเลยนะ คันนี้จัดมาให้แล้วนะ คันนี้นะ กทนี้ เจ็ดเก้าหนึ่งสาม นะ คันนี้มีประเด็น อยู่ สอง ชิ้นนะครับ ที่มีการแกะมาเคลียร์สีนะ ชิ้นแรกคือฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม แต่แจ้งก่อนก็คือฝาเดิมๆนะครับผม ยังเป็นฝาเดิมๆ จุดสังเกตเดิมไม่เดิม นี่ดูเนี่ย สติกเกอร์นี้ตาไก่นะ ซีลยาแนวเดิมเนี่ยจิกไปยังนุ่มอยู่เลยเนี่ย นะครับ หัวน็อตเนี่ยฮะมีการแกะมาเคลียร์สีแล้วครั้งหนึ่งนะ เนี่ยนะเดิมฝาเดิมจะมีเนี่ยรอยปั๊มของโตโยต้าอยู่นะ ฝาเดิมนะ ฝาไม่เงา สีรองพื้นไม่เงานะ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ เห็นไหม นี่นะ แกะมานะครับ นี่ชิ้นแรกส่วนอีกชิ้นหนึ่งคือ แก้ม แก้มหน้าด้านขวาเนี่ยครับ มีการแกะ เคลียร์สีมาแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยนะ สีมันจะเสียงมันจะออก ทึบๆเลย นะ เนี่ยนะครับ มีเสียงทึบๆนะ แต่ในส่วนของโครงสร้างด้านในเห็นไหมยังเดิมอยู่เนี่ยมีตัว อาร์ อยู่อาจจะมองไม่ชัดนะ เนี่ย แก้มในไงยังเดิมอยู่โครงสร้างเดิมอยู่นะครับ เฉพาะแค่ตัวแก้มด้านนี้นะครับ ด้านขวา ในส่วนของตัว เบ้าโช้คเห็นไหมเดิมๆเนี่ยสติกเกอร์มอกอยู่ คานเดิมนะรองพื้นสีไม่เงาเนี่ยเดิมๆอยู่นะครับ เดิมอยู่นะ ชัดเจนนะเดิมๆนะ ฝั่งหนึ่งเห็นเหมือนกันเปียบนะครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง แอล นะครับผมเนี่ยด้านในเดิมเหมือนกัน เฉพาะแค่แก้มนะครับที่มีการแกะ นะครับผม มาเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย ลองดู นะ ใช้ได้นะครับผม เนี่ย มีสองชิ้นนะครับที่มีการแกะมานะ ก็มีประเด็นอยู่แค่สองชิ้นนี้นะ อ่ะปิดก่อน แซมก็แจ้งลูกค้าก่อนเนาะ ถ้าไม่ถูกใจก็ข้ามไปนะครับ รถสวยบอกสวย รถเดิมก็บอกว่าเดิม รถโดนก็บอกว่าโดนมาตรงชิ้นไหนนะครับผม ไม่มีหมกนะครับผม ไม่มีหมกนะ ชัดเจนนะครับผม นี่ ในส่วนของพวกสติกเกอร์หรือริ้วรอยพวกนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเก็บงานให้ เนี่ยครับผม กันชนหน้าต้องเก็บทั้งชิ้นนะครับ นี่ แถมคันนี้ยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสี่ด้วย เนี่ยยางใหม่นะยางปียี่สิบสี่ กลางปีเลยสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับผม กระจกอันนี้พับมือนะ พับมือนะ แต่ปรับไฟฟ้านะครับ ออกก่อนอ่ะ นี่เห็นไหมปรับไฟฟ้า นี่นะ ปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทหนึ่งชุด แล้วกุญแจไขอีกสองชุดนะครับผม นี่แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่กิโลเมตรนะ service ครั้งต่อไปนะครับ เข้าที่ โตโยต้า ที บี เอ็น นะ เลขไมล์ที่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะ ครั้งต่อไปนะ วิ่งได้อีก หกพัน โลยาวๆ นะครับผม มาตรฐานก็คือ แอร์แบ็กคู่นะครับผม มาลองดึงเม็ดดูเนี่ย เห็นไหมเม็ดเม็ดสวยเลย เม็ดเม็ดสวยนะครับ อืม เม็ดสวยนะ นี่ดู ซอกสวย เนี่ยซอกสวย สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะนะ สวยๆนะ เห็นไหมเนี่ยยางเพิ่งเปลี่ยนมา warranty หมดเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม เบาะผ้านะ เดี๋ยวหรี่เสียงก่อน อ่ะเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำแล้วก็มีตะเข็บสีส้ม แล้วก็อันนี้จะเป็นลายลายผ้าเย็บเป็นสีส้มนะ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม แอร์ก็เป็นแบบ manual เลย วิทยุก็มีช่องใส่ ยู เอส บี แล้วก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม ปกตินะนะกดไปนี่นะ นี่นะครับผมนะลองดูปึ๊บไม่มีบลูทูธนะ ไม่มีบลูทูธนะครับผม นี่นะ มาดูสำเนาเล่มหน่อยดีกว่า อ่ะ มันมืดหน่อย ปีสิบหกนะครับผม พันสองร้อยซีซี แปดสิบหกแรงม้านะ อาคาเนแคปิตอลนะครับผม ในส่วนของภาษีต่อปี ไม่ได้แจ้งเอาไว้นะ เดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ สวย อย่างอื่นเดิมนะ โครงสร้างเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับผม ไม่มีที่เท้าแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะ อ่ะ ดูตะเข็บก่อน เนี่ย สวย ดึงเลยเนี่ย สวยงามนะครับผม สวยๆเลย เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ รับรองว่าหล่อแน่นอนนะครับ อ่ะ อ่ะ ท้าย ท้ายเดิมเห็นไหมเนี่ยท้ายเดิม เนี่ย mark เมิร์กอยู่ท้ายเดิมนะ แล้วก็ดูเราดูเนี่ยรอยอาร์ค แล้วเนี่ยตะเข็บเนี่ยด้านขวาแบบนี้เนาะ ด้านซ้ายต้องไปเหมือนกันนะ เห็นไหมเหมือนกันเปียบนะ mark เมิร์กอยู่นะครับ สวยนะครับ ถาดท้ายนะครับ มาดูฝาท้ายหน่อย นี่ สวยนะ นี่เดิมๆ สีครีมนมแบบนี้คือเดิมๆนะครับผม แล้วเราก็ดึง เนี่ยเดิมๆนะ สีครีมนมแบบนี้ สีรองพื้นต้องไม่เงานะครับ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเห็นไหม สวยๆ เดิมท้ายเดิมนะครับ ดูต่อนะครับ อ่ะ อึ๊บ โอ้ย แน่น เอ้ย อ่ะ เนี่ย สวยงามนะครับ มาร์คเมิร์กสวยนะครับ เนี่ยซอกสวยอยู่เลยนะ เนี่ย ซอกเซิร์กสวยงามอยู่เลยนะ มาดึงต่อ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย รอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับผม เดิมนะครับ อืม มาเราลองดูแผ่นเพจหน่อยดีกว่า เพจปีหนึ่งหกนะครับ เมพฤษภานะ โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์ เลขคัสซีลงท้ายด้วยหนึ่ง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 สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ตรงกันไหมอ่ะ ลองดู หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ตรงกันชัดเจนนะครับผม เดิมนะครับผม ก็นิดนึงครับ มีประเด็นสองจุดที่แซมบอกนะครับ ฝากระโปรงกับในส่วนของแก้มหน้าด้านขวานะครับผม ปีสิบหก หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับผม เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ราคาเล้าใจครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ราคาดีราคาโดเลยบอกเลยนะ คันนี้นะ รีบเลยนะครับผม ราคาน่าสนใจมากนะครับ ราคาจับต้องได้ ราคานี้ใครเห็นคลิปนะครับ อยากให้รีบเอาไปใช้กันเลยนะครับ จองได้จองหวดได้หวดเลยนะครับผมสำหรับราคานี้นะ ถ้าซื้อใช้เงินรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ไม่ถึง สองแสน นะครับผม ซื้อสดก็จบที่ราคานี้เลยนะครับ ไม่มีบวกแวตแล้วนะ เสียค่าเออค่าโอนเพิ่มอีกแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมโทรมา ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ